เอาพูดนี้ไว้
มีปัญหาอะไรจ๊ะ
เป็นมา3 เดือนแล้วค่ะ
เป็นอะไร
ร้องกรี๊ดไม่มีสาเหตุค่ะ
ร้องแบบไม่มีสาเหตุ
หรือว่าเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้หนูก็ไม่รู้ แต่ จ้าด้วยนะจ้าด้วยจ้าก่อนจ้าก่อน
ไม่เห็นไม่ร้องเลยเนี่ย แกะให้กินเลยเม็ดหนึ่ง กินเลยอร่อย
เดี๋ยวก็ร้อง
ให้มันเม็ดหนึ่งก็พอ
อุ้ยหล่น อาจารย์ทำ
สาธุ มันเป็นเด็กดีนี่หว่า ใส่ปากเข้าไปเม็ดหนึ่ง
ตั้งแต่หนูพาไปร้านพม่ามาก็กลับมาก็เป็นนะ
หากลับบ้านไปอีก
ไม่ใช่กลับบ้านมาก็เป็น
เป็นยังไง
เป็น
ใส่ปากก็ยัง
กินยังกินเลย
อร่อยป่ะ
กินเลย
โอเคใช้ได้
ตั้งแต่ไปร้าน
ร้านพม่าหนูขายเราขายของไงเราไปซื้อของร้านพม่าเนี่ย
ร้านขายของ แล้วมี
มาขาย
นี่อยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
อยู่สมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการ
ตั้งแต่ไปร้านพม่าค่ะคือคุณแม่เขาเปิดร้านขายของอะค่ะแล้วไปรับของจากร้านพม่ามาค่ะและน้องเขาก็เป็นเลยค่ะอาการร้องแบบไม่มีสาเหตุ
เป็นมากี่เดือนละ
3 เดือนค่ะ
ค่ะ เป็นมา3 เดือนแล้วค่ะ
เป็นแบบไหนอ่ะ
เป็น ร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดปกติเขาไม่เป็นนะคะ
ปกติเป็นแบบนี้
ถือมา
แต่อันนี้เหมือนจะเขาเบาขึ้นแต่ก็เป็นอยู่ยังเป็นอยู่
มาใส่ก่อนใส่
แล้วนี่เป็นว่าอย่างนี้ถือว่าปกติป่ะ
ไม่เป็นถือว่าไม่เป็น
นี่ถือว่าปกติ
ใช่ปกติ
แล้วพอกลับบ้านก็เป็นเลย
ก็เป็น
ในบ้านมีผีป่ะ
ไม่รู้อะ <laughs> หนูก็ไม่รู้นะ
ในบ้านอยู่แถวไหนบ้านเป็นทรงอะไรบ้านเป็นไทย
ทาวน์เฮาส์ค่ะ
ทาวน์เฮาส์เหรอ
หนูเพิ่งซื้อได้ปีกว่า
เพิ่งซื้อได้ปีกว่าๆ แล้วก็ไปบอกเจ้าที่เจ้าทางเขาดิ ว่าถ้าไอ้ลูกเต้าทำอะไรผิดไป อะไรไปซนไปเซนอะไรก็ขอขมาด้วย
นั่งนี่นั่งนี่
นั่นแหละก็ไม่เห็นมันร้องเนี่ย
นั่งนี่
อย่างนี้โอเคป่ะ
โอเคโอเค
โอ้ก่อนมาร้องมาก
ไม่เห็นมีอะไรเนี่ย
ดีแล้ว
นะหัวมันดิชื่ออะไร
iPhone
ชื่อ iPhone ค่ะ
ไอโฟนมันดิไอโฟน
iPhone ไปหาหลวงตาก่อนนะอันนี้ไปคืนก่อนอันนี้ไปคืนก่อนไปหาหลวงพ่อก่อนหลวงพ่อ
ไอโฟนมาหาหลวงพ่อหน่อยได้ไหม มานี่
เอาไปคืนก่อนนะอ่ะ
เขียนชื่อหน่อย เอามาเขียนชื่อหน่อยเด้ออ่ะเขียนชื่อ ลงลายเซ็นหน่อย
เขียนหน่อยเขียน
เขาบอกว่าเราร้องเหรอจริงหรือเปล่า ไม่ร้องใช่ป่ะ ไม่เห็นมีอะไรนี่ สาธุอ้าวอนุโมทไปสงกรานต์จะสงกรานต์แล้ว เอาปืนมาฉีดน้ำกันแล้ว
ลืมเอาปืนมาให้นะตอนนั้นแหละ
สาธุอาเทวดาคุ้มครองดวงวิญญาณใด ที่มา เกาะเกี่ยวที่มารบกวนก็ให้ได้บุญได้กุศลแล้วยกโทษให้ iPhone ด้วย ให้ iPhone สงบเสงี่ยมเรียบร้อยสติปัญญาแหลมคม
โอ้สาธุ
ตามนี้ใช้ได้ บ๊ายบาย โอเคแล้วใช่ป่ะ
เลยไม่กินข้าวบ่ายโมง
เอาน้ำมนต์ไปกิน อะไรนะ
เหรอมันอยู่บาทอยู่แล้วไงบาทอยู่ในห้องนั่นแหละ
น้องจ้าหนูเจ้าค่ะ
พ่อ
เอาน้ำมนต์ไปกินแล้วไปลดไอ้เจ้าที่ด้วยบอกว่าหลวงพ่อสั่งมา
เราไม่ นะ เป็นเจ้ากรรมนายเวรนะแต่ว่าเดี๋ยวต่ออีก
ให้เจ้าที่ได้บุญหลวงพ่อด้วยแล้วก็ยกโทษอโหสิกรรมให้คนในบ้านด้วย
วันนั้นก็ไปนู่น4-5 โมงเย็น
ในบ้านขายของด้วยเหรอ
แม่วันบอกพรุ่งนี้เดี๋ยวไปต่อสิ
ขายที่โรงงาน โชคดีแข็งแรงมีบุญมีกุศลอ้าว
พอได้แหละเดี๋ยวของพ่อ
บ๊ายบาย ไปได้
ไปใกล้ๆฮะ
เอาน้ำมนต์ตรงไหนอ่ะเอา
ธุสาธุ โชคดีเอาไปกิน เอาน้ำมนต์ไปกินเยอะๆอย่าไปฉีดยาอีกนะฉีดหรือเปล่า ฉีดกี่เข็ม
ฉีดวัคซีนโควิด ฉีดป่ะคะ อ๋อโควิดอ่ะ3 เข็ม
3 เข็มค่ะหลวงพ่อ
อย่าให้นั่นฉีดนะ
อ๋อตัวเล็กไม่ได้ฉีดค่ะ
ห้ามฉีดนะจะบอกให้เธอก็ไม่ควรฉีดด้วยอันตรายจะตาย มีอะไรลูกเอ้ย
จ้ะสาธุค่ะหลวงพ่อค่ะ
แผนกแปลดังๆหน่อยดิ
จ้ะ
ว่ามา
ไม่เป็นอะไรไม่รู้ในตัวเนี่ยจ้ะ
บ๊ายบาย
จ้ะหลวงพ่อเป็น